We are the champion. We are the champion.
บวยไปอะไรบวย บวยไปอะไรบวย อ่ะมีอะไรมันดีใจขนาดนั้น
มีสองอย่างอยากจะร้องเพลงนี้แต่
อ่าฮะ อืม
คือไม่ได้เนื้อ
อ่า
We are the บวยทำได้แล้วครับคุณผู้ชมครับ
อะไร
บวยทำได้แล้วขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healthy Friday บวยทำได้แล้ว
Healthy Friday ทำอะไรบวย
วันนี้กับผู้ชายอายุเกือบถึงหลักสี่อีกนิดนึงจะเลยไปดอนเมืองแล้ววันนี้บวยก็ทำได้
อ่า ถูกหวย
บวยต้องบวยต้องมีวินัยกับตัวเองเรื่องการกินการนอนการออกกำลังกายบวยเลยมีซิกแพคได้
อืม
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมครับซิกแพคผมสวยไหมครับ
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวเพชรแล้วเกี่ยวเพชรแล้ว
วันนี้นะครับจะได้รู้เรื่องราวจริงๆว่าทำอย่างไรที่จะมีซิกแพคแบบนี้ได้
อืม
ตื้อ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 
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
เฮ้ย ทำไมไม่นับสักหกล่ะ
ก็หกไงเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
นับสักหกสินี่นับสักหกเออ
อ๋อหกหกหก
นี่นะครับมีจนได้นะครับนี่นะครับ
อืมซิกแพคจริง
ส่วนอันนี้ขนครับขนหน้าอกครับ
อืม
คำถามก่อนที่จะไปแขกรับเชิญของเราครับพี่ต้น
ครับ อ่า
ทำไมคนเราบางคนมีซิกแพคบางคนมีเอทแพคเนี่ยครับเออทำไมครับ
เอ็กแพคอ่าฮะ อ่ามันโดยหลักๆมันมีมีสองลักษณะอันแรกก็คือเรื่องของตัวโครงสร้างของเขานะครับจริงๆแล้วแต่ละคนมีโครงสร้างที่
อ่า โครงสร้างกล้ามเนื้อร่างกายเออ
ที่แตกต่างกันนะที่แตกต่างกันนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีเราเห็นเนี่ยเอ้ยบางคนทำไมซิกแพคมันถึงไม่เท่ากันหรืออะไรเงี้ยต่างๆนั่นคือในเรื่องของเวลาที่เขาฝึกหรือการที่เขาทำในชีวิตประจำวันมันเลยทำให้มันมีความแตกต่างกัน
อืม คือคนเราจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่ตรงนี้นี่สะดือสะดือเจ็ด
สี่ห้า ข้างล่าง สะดือใช่นี่ข้างล่างแปดใช่ครับ
แปด คือบางคนแล้วแต่เธอสรีระเขาอาจจะเป็นกล้ามเนื้อยาวแบบนี้เลย
ใช่ใช่
ก็จะไม่เห็นเอทแพด
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ถ้าเกิดบางคนเป็นลูกนี้ปุ๊บก็จะเห็นรวมถึงบางคนเอ๊ะทำไมมีกล้ามท้องมันเบี้ยวไปเบี้ยวมา
เบี้ยวมาอืม
พี่ต้นบอกแล้วว่าอยู่ที่วิธีการออกกำลังกายบางคนลูกมาเล่นบิดปุ๊บบิดปุ๊บ
ใช่ ใช่ใช่ บิดไปอืม
มันก็เป็นไปได้
ใช่
วันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญที่อยากจะมี six pack เขาเป็นนักกีฬาลองมาทุกวิธีแล้วมีครบทุกส่วนยกเว้น
อืม
six pack ที่ชัดๆดูซิว่าเขาจะได้คำตอบในวันนี้หรือไม่เปิดตัวเลยครับ
อืม
และนี่คือแขกรับเชิญของเราตัวสูงมากน้องเมย์สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อารมณ์เสียน้องเมย์เป็นนักบาสใช่ไหมครับดูจากการแต่งกายแล้วมีทุกอย่างแล้วก็ยกเว้น
ใช่ครับผม
ซิกซ์แพ็ค
ครับ
ขอดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถอดเสื้อเลยครับอ่า อ๋อนี่นี่คือไม่มีให้ดูคือปึ๊บอย่างนี้นะครับ
มันไม่ค่อย
อ่าฮะ
อ่าจริงๆแล้วก็มีทีนี้มันแตกต่างกันอย่างไรครับคนจะมี ซิกซ์แพ็ค หรือไม่มีตามความเข้าใจผมนะครับคือทุกคนมี ซิกซ์แพ็ค หมดแต่ที่ไม่เห็นก็คือน้ำมันบดบังอยู่
อืม
ซิกซ์แพ็ค เปรียบเสมือนตอ
อืม
ที่มันรอวันน้ำลด
อืม
น้ำก็คือไขมันรอวันไขมันลดเมื่อไหร่ตอก็ผุดขึ้นมา
ถูกอืมใช่ใช่ใช่ถ้าถ้าพูดอย่างนั้นก็คือเข้าใจง่ายๆใช่ไหมแต่ถ้าโดยหลักแล้วมันก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดตราบใดถ้ามันยังมีเปอร์เซ็นต์ไขมันที่มันเยอะไอตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ใช่ไหมครับ ลางๆลางๆ
ลางๆใช่ครับ
เรามีภาพเปรียบเทียบนะครับนี่
ตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับที่ที่เห็นเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ไขมันอย่างพวกนี้ก็คือ
เริ่มแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทรงทรงพุงทรงกล้ามท้องจะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่าสี่สิบนี่คือเปอร์เซ็นต์ไขมันเยอะอ่าไข ไขมันตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นไขมันใต้ผิวหนังนะครับถ้าเกิดสี่สิบถ้าเราเห็นพุงเราขนาดนี้แน่นอนอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะนี้ก็ลดลงมาหน่อยหนึ่งสามสิบห้าสามสิบ
สามห้า สามสิบถ้าลดลงไปเรื่อยจะเป็นเหมือน before after
อ่าฮะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบสิบห้า
ยี่สิบสิบห้า
เริ่มเห็นลายๆแล้ว
ครับ
สิบสิบถึงสิบสองหกถึงเจ็ด
ขยับไปเรื่อยๆนะครับถึงเจ็ด
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
สุดท้ายสามถึงสี่
นี่คือเป็นลักษณะของการแข่งขันละ
ใช่ใช่ได้
ของผมนี่ระดับไหนครับพี่ต้นลองเทียบดู
อ่า อ่าถ้าถ้าเรา
มันมันเหมือนเราเทียบสีนะ
ใช่ใช่
อ่าคุณคะอยากได้สีแบบนี้ครับไปเพ้นบ้าน
ถ้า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 เทียบเนี่ยอย่างของบ๊วยเนี่ยน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่โจทย์ของผมเนี่ยอยากไป
ครับโดยหลัก
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่าก็คงต้องต้องเอ่อเพิ่มในเรื่องของการควบคุมอาหารเข้ามาหรือแม้กระทั่งวิธีการเล่นเข้ามาอีกนิดหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะครับมันมันก็จะน่าน่าที่จะได้ในไม่ช้านี้
อ่ามีเราเราเนี่ยไม่มีเราเราแล้วนะ
นะฮะ ใช่ใช่ใช่
อ่าทีนี้มาดูของน้องเมย์ครับเปิดครับ
อ่าของน้องเมย์
น้องเมย์นี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ของของเมย์ถ้าถ้าดูจริงๆตอนเอ่อตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าดูนะถ้าดูใกล้เคียง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าอ่าเออจริงจริงจริง
นะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเคทีนี้มาถามน้องเมย์น้องเมย์เนี่ยอยากมีกล้ามท้อง และได้มีการออกกำลังกายในส่วนหน้าท้องไหมครับ
มีครับผมซิทอัพแล้วก็เล่น
ซิทอัพ
อ่า
ท่าคัสอะไรครับ
ปรึกษานี่ผู้เชี่ยวชาญ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวก็ลองลองให้น้องเมย์เขาทำให้ดูก่อนว่าเขาทำท่าอะไรบ้าง
อ่า เวลาออกกำลังกายกล้ามท้องทำไงครับ
นี่ครับ มีท่าแรกก็ท่าเนี่ยครับ
เอ้านอนแล้วครับง่วง
ง่วงครับ
ไม่ใช่ มา
ขึ้นมาครับ
อ่า อ๋อ
แล้วมีท่าท่าไหนครับที่ทำปกติ
แล้วก็มียกยกขาขึ้น
อ๋อ ดูจากท่าถูกนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดจะให้ละเอียดในมุมมองผมนะครับ
อ่าฮะ
ผมว่าการควบคุมกล้ามเนื้อ
อืม
โฟกัสเขาอาจจะผิดที่
ครับ
ท่าแรกนี่นะครับผมเห็นว่าน้องเมย์ใช้หลังด้วย
สวิงขึ้นมาช่วยอืม
อ่าใช่ โอเคถ้างั้นเท่าที่ดูเนี่ยเดี๋ยวเราปรับใหม่หมดเลยใครที่มีความรู้อะไรนะครับพักไว้ก่อน
อ่า อืม
วางข้างๆก่อนเรียนรู้วิธีของเราและลองดูว่าเกิดประโยชน์หรือไม่ไปพบกับการออกกำลังกาย Six Pack อย่างถูกต้องครับ เริ่มต้นเลยครับท่าแรก
โอเคถ้าท่าแรกก่อนก่อนที่เรา
มีชื่อท่าไหมครับ
ท่าคั้น
crunch
อ่าฮะใช่
คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือบทขยี้
บีบบีบรัดมาเดี๋ยวให้อาจารย์ทำให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเวลาที่เรานอนเราก็นอนปกติเลยนะครับให้หลังชิดพื้นนะครับหลังพยายามดันให้ชิดพื้นมากที่สุดปกติโดยหลักแล้วหลังตรงช่วงเอวเนี่ยมันจะมี curve นิดนึงจะมีแอนนิดนึงนะฮะ
มันจะแอน ครับผม
เราพยายามดันให้มากที่สุด
ทำไมถึงไม่ไม่ให้เกิดช่องว่างตรงหลังมากที่สุดครับ
เพราะอันที่หนึ่งคือเราต้องการให้ออกแรงที่ส่วนของหน้าท้องอันที่สองถ้าเรายิ่งแอนมากปุ๊บเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแรงเหวี่ยงหลัง แรงกดอะไรต่างๆมันจะลงที่หลังมากพอเล่นไปเล่นมาก็จะมีปัญหาเรื่องของการปวดหลังนะครับเพราะงั้นเราพยายามให้เลี่ยงเลี่ยงการใช้หลังก็คือพยายามดันลงให้ชิดพื้นมากที่สุด
อ่า อันนี้เป็นเป็นเป็นคำตอบที่ที่ถามเสมอว่าเฮ้ยทำไมผมซิทอัพแล้วผมปวดหลังมากเลย
มีปัญหาใช่ใช่ใช่
นี่ไงลองดูดีกว่ามาเมย์
อือฮึ อ่าลองมา
เอ่อผมว่าบอกก็จะไม่พอน้องเขานะครับ
อ่าลองลองลองทำอันแรกก่อนนะครับเราเราลองพับแค่พับแค่ธรรมดาใช่ไหมเราแค่พับธรรมดาโอเคนะครับค่อยๆบีบไล่ นะให้มันรัดขึ้นมา อ่าบีบขึ้นมาอีกขึ้นมาขึ้นมาหลังดันชิดพื้นไว้โอเคลงกลับ บีบรัดขมแมว นะครับ นั่นคืออันที่หนึ่งนะครับอันนี้คือจะบังคับให้ตัวกล้ามเนื้อมันทำงานมากขึ้นแล้วอันนี้อันที่สองเนื่องจากว่าหลังจากใต้ตัวนี้กล้ามเนื้อตัวนี้มันยังมีกล้ามเนื้ออีกข้างในหนึ่งนะครับเราพยายามที่ช่วยได้ก็คือทุกครั้งเราพยายามหายใจแล้วก็เขมวหน้าท้องเวลาขึ้นมาหายใจออกเป่า
ครับ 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 อ๋อ ทีนี้การการเล่นปุ๊บเราอยากให้มันลึกลงมาอีกเพราะกล้ามเนื้อ
ใช่คือเนื้อส่วนด้านใน
ซิกแพคของเรามันไม่ใช่มีด้านบนอย่างเดียวมีด้านข้างในอีก
อืม ใช่
เราก็คือหายใจช่วย
อ่าโดยการเป่าออกตอนที่เราออกแรงตอนที่ขึ้นมา
ทีนี้วิธีการจับมือเมื่อกี้ผมว่าการจับมือเมื่อกี้น้องเมย์จับแปลกๆหลัง
โอเค อืม เริ่มมาดึงศีรษะขึ้นมาแล้วเริ่มมาดึงศีรษะช่วย
เออ การจับแบบนี้มีผลอะไรครับ
มีความแตกต่างกันครับจริงๆแล้วคือลักษณะของมือเนี่ยถ้าเกิดอย่างใหม่ๆเลยบางครั้งเราเราจะเห็นว่าเขาจะให้ให้มืออยู่ที่เป็นท่าเขียวพตาใช่ไหม
อ่า เพื่อ
เพื่อที่ให้ลดในเรื่องของตัวการออกแรงให้มันน้อยลงเพราะว่าอย่างถ้าใหม่ๆปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่า คนเขายังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่เพราะงั้นแค่นี้เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาหนักแล้วนะครับแต่พอเริ่มชำนาญแล้วพวกนี้มันจะเริ่มออกไปมากๆเอาตอนแรกมาที่ขมับก่อนใช่ไหมครับมาขมับ
อืม อ๋อ คุณผู้ชมคิดดูนะครับที่ทำไมต้องเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าเราจะไม่แบกภาระน้ำหนัก
พอคาน อือฮึใช่เพราะมันอยู่ใช่มันอยู่ในตัวเรา
ไว้ที่ด้านบนมากเพราะเวลาเราใช้แกนร่างกายเราใช้แกนตรงกลางเพราะตรงนี้จะมันอยู่ใกล้แกนตรงกลางน้ำหนักจะไม่เยอะแต่พอกล้ามเนื้อเริ่มแข็งแรงปุ๊บเราจะเปลี่ยนมือ
ใช่ ใช่ เปลี่ยน
มาอยู่ข้างบนเพื่อให้เพิ่มน้ำหนัก
ให้ให้ให้ยาวขึ้นออกแรงมากขึ้นอืม
แกนกลางจะหนักมากขึ้น
แล้วก็ในส่วนของอีกอันหนึ่งคือถ้าเกิดในท่าเดิมเนี่ยถ้าเราต้องการให้หนักขึ้นก็อย่างที่บวยบอกฮะเพราะตัวแขนยิ่งออกห่างตัวมากนะมันก็ต้องออกแรงมากขึ้นแรงตรงนี้ต้องใช้มากขึ้นนะครับบางครั้งเราจะเห็นบางคนที่เขาใช้เหยียดยืดแขนเลยนะฮะแล้วก็ขึ้นมาใช่แขนชิดหูไปตลอดแล้วก็ขึ้นมา
ครับ โอ้สุดยอด นี่คือ advance สุดๆนะครับ
ใช่ไหมเพราะว่านะมันก็จะหนักขึ้นในในท่าเดิมนะครับมันก็จะหนักขึ้น
อ่า อ่าโอ้สุดยอด
มากขึ้น
ทีนี้ถ้าเราขยายอีกทีได้ไหมครับว่าคำว่า crunch กับ
อือฮึ
sit up
อ่าโอเค
แตกต่างกันอย่างไรโดยโดยลักษณะท่าทางมันไม่ค่อยแตกต่างกัน
อ่าไออันอันนี้นี่คือเรื่องของท่าอ่าท่า crunch ถ้าเป็น sit up sit up มันบอกว่าจริงๆมันก็บอกว่าให้ลุกขึ้นนั่งงั้นลุกลุกขึ้นนั่งของอ่าของ sit up เอาเอาแค่ธรรมดาเราแค่แต่เอาคือขึ้นมาสุดเลยขึ้นมาสุดอ่าเหมือนเราลุกขึ้นนั่ง
อ๋อนี่
อันนี้อันนี้คือ sit up
sit up
นี่คือ sit up นี่ขึ้นขึ้นมาใช่ขึ้นมาแต่ประเด็นคือคนถ้าเกิดเพิ่งมาเริ่มออกกำลังกายกล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงเลยนะครับระหว่าง
มันจะเต็มเต็มวงลุกขึ้นมา sit up
crunch กับ sit up เนี่ยพอเวลาให้ให้มา sit up เนี่ย
หนึ่งอ่าสักสิบที
นะครับ
สองดูนะครับลักษณะดูหลังนะครับ
อ่า
สามปุ๊บนี่เหวี่ยงชัดๆนะครับ สี่นี่พอให้ได้นี่เหวี่ยงนะครับพอมีสติปุ๊บไม่ใช้หลังสิ หกขึ้นมาปกติ ขึ้นไม่ขึ้นเลยเห็นไหม
ใช่
เห็นไหม
เพราะงั้นเพราะงั้นจริงๆแล้วลักษณะของ
แค่นี้เอง
sit up เนี่ยจริงๆแล้วถามว่ามันจะหนักกว่า crunch อีกปกติส่วนใหญ่แล้วคนเวลาที่เขาแนะนำแรกๆส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของให้ทำ crunch มากกว่า
ถ้าอย่างนั้นเวลาเขาบอกอ่ะถ้าอย่างนั้น
อ่า
หนักปุ๊บให้คนมาจับสิให้คนมาจับ
เอาโอ้โห อันนี้ยิ่งง่าย
โอ้นี่ทำเป็นร้อยอ่ะอย่างเงี้ย
ยิ่งยิ่งง่ายใหญ่เลยใช่ไหมเพราะกลายว่ามันมันมีส่วนที่ต้องเอาเอามาช่วยอื่นละอย่างแรกแล้วพอคนมาจับนี่ถ่วงปุ๊บเนี่ยจริงๆถามว่าเขาออกแรงน้อยลงเพราะอะไรเพราะขาบางคนที่
เออ เก่งอ่ะ
อ่ามันมีการใช้แรงของขาเข้ามาช่วยมากขึ้น
ครับ
อ่าซึ่งซึ่งลักษณะเนี้ยอย่างถ้าถ้าวัตถุประสงค์เราต้องการเน้นหน้าท้องอันนี้อาจจะไม่ใช่
ไม่ใช่ตอบโจทย์อันนี้ไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ
ใช่เพราะมันมีส่วนของกล้ามเนื้อส่วนอื่นเข้ามาช่วย
อืมอืม
งั้นอย่างตอนแรกๆก็อาจจะเป็น crunch แต่พอพอเขาเริ่มแข็งแรงขึ้นก็เริ่มเป็นเรื่องของ sit up ได้
นี่คือท่าแรกเรียกว่า
อ่าท่าแรก
crunch no ไม่ใช่
crunch อือฮึ
sit up นะครับ crunch
อ่าฮะ อ่าอันที่สองก็จะเป็นลักษณะของ crunch เหมือนกันแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าเมื่อสักครู่เป็นสองมัดนะที่ที่เราเน้นนะครับก็คือในส่วนที่อยู่ข้างนอกกับด้านในนะครับ
ครับ
คราวนี้จะเป็นด้านข้างด้านข้างปกติมันจะมีทั้งข้างนอกข้างในเหมือนกันด้านข้างก็คือตัวตัว external นะครับที่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับตัวด้านข้างใช่ไหมครับ
oblique นี่นะครับ
นะครับเอา oblique เนี่ยถ้าเกิดข้างนอกเนี่ยก็เหมือนกับเราล้วงกระเป๋าเสื้อนะข้างนอกจะเป็นลักษณะนั้นถ้าข้างในก็จะตรงกันข้ามกับนะครับก็จะตรงข้ามกับเพราะฉะนั้นถามว่าเวลาตอนที่เราทำท่า crunch ปกติตรงนี้มันก็ทำจริงๆมันก็มีการทำงานมีการทำงานแต่ถ้าเราต้องการเน้นให้มากขึ้นมันต้องมีการเรื่องของบิดตัวเข้าไปเพื่อให้ตรงนี้มันมีการทำงานที่มากขึ้นยกเข่างอยกเท้างอสองข้างเลยสองข้างเลยนะครับบิดลำตัวศอกไปหาเข่าด้านตรงข้าม
ทำงานทำงาน เออ
นะครับบิดลำตัวศอกไปหาเข่าด้านข้ามเอาลงมาทำไมถึงต้องบอกว่าเน้นที่บิดลำตัวเพราะว่าหลายคนเวลาที่เล่นตัวนี้นะครับบางทีด้วยความที่เขาอยากจะไปด้านนู้นใช่ไหมพยายามที่จะใช้ศอก ใช้ศอกไปใช่ไหมแต่มันไม่ใช่มาจากลำตัวเพราะงั้นไอ้ตัวส่วนของหน้าท้องมันก็จะใช้น้อยนิดนึงนะแต่ถ้าเราเน้นว่าบิดลำตัวให้ศอกตามไปมันจะมีการทำงานของตัวกล้ามเนื้อหน้าท้องที่มากกว่า
อือหือสุดยอด
อย่าลืมคุมการหายใจนะครับเวลาขึ้นบิดหายใจออกลงหายใจเข้าลึกๆบิดหายใจออกลงหายใจเข้าลึกๆหลังดันชิดพื้นตลอดไม่สวิงตัวไม่เหวี่ยงตัวขึ้น ท่าที่สามนะครับเวลาเวลาที่เราเราเน้นเนี่ยจริงๆปกติส่วนใหญ่เราเราจะไปมองให้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของท่าที่งอจากศีรษะลงหาลำตัวนะครับมันจะมีท่าบางท่าที่สามารถที่จะดึงเอาจากเท้าขึ้นมาหาตัวได้มันก็บริหารในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องเหมือนกันอันนี้จะเป็น
ครับ
reverse crunch ก็คือตรงกันข้ามกับ
อ่า
ใช่ไหม
reverse นะครับ
นะครับนะครับเราพยายามยกสะโพกดึงเข่ายกสะโพกนะครับดึงให้สะโพกพ้นพื้นนะครับสำหรับหน้าท้องอ่าลงนะครับเวลาลงเนี่ยเนื่องจากท่านี้มันมีการเรื่องของการเหยียดเหยียดขาไปเพราะงั้นถ้าคนที่มีความเสี่ยงในเรื่องของตัวหลังที่โค้งมากบางทีก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจ็บหลังอ่าใช่เพราะงั้นเพราะงั้นโดยหลักแล้วบางทีถ้าเกิดในกรณีพวกนี้ถ้าเกิดคนที่มีกรณีพวกนี้ส่วนใหญ่เราเรามักจะไม่ค่อยแนะนำหรือไม่ก็คือเราไม่ให้เขาเหยียดไปสุดให้แค่ลงมาปกติแล้วก็ให้ขึ้นแค่นั้นเอง
ผมเล่นท่านี้ไม่ได้ ผมเจ็บ ใช่ใช่ ใช่คือผมปรับกับตัวเองเลยผมรู้ว่าถ้าเกิดผมลงไปมากกว่านี้ผมเสียว
ใช่ ใช่เพราะว่ายิ่งถ้าถ้าเหยียดมากขึ้นตัวหลังมันก็จะยิ่งโค้งแอนมากขึ้น
แอนมากขึ้นอืม รายการเดิมครับเวลาเริ่มต้น ยี่สิบ สามสิบ ครั้งได้หนึ่งถึงสอง
ใช่
เซต
ใช่แล้วก็พอเล่น
ถ้าแข็งแรงปุ๊บก็
ก็เพิ่ม
เพิ่มจำนวนเซตมากขึ้นสาม
อืม
เซตถึงห้า เซตถ้า ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งแข็งแรงแล้วทำ สามถึงห้า เซตพอนะครับแล้วค่อยลดจำนวนครั้งเกร็งมากขึ้นหรือเพิ่มน้ำหนัก
อ่า อ่าออกแรงมากขึ้นใช่
บางทีถ้าเพิ่มน้ำหนักคือเอาเอาดัมเบลมาถ่วงนี้ได้อ่ะขึ้น
ดึง อ่าอันนี้ก็จะเริ่มหนักขึ้นใช่ครับ
หนักขึ้นไหมครับ
มากครับ
<laughs>
คราวนี้จะเป็นลักษณะของการผสมผสานบนกับล่างแล้วก็ด้านข้างด้วย
ยังไงครับ
อ่าโดยโดยให้เราทำอ่าไว้นอนเดี๋ยวพี่อยู่ตรงกลางเวลาที่เราบิดขึ้นขาด้านตรงข้ามเราเหยียดยืดไป
โอ
นะครับสลับบิดเหยียดเมื่อเราขี่จักรยานนะครับบิดเหยียดยืด
้ โอ้
บิดเหยียด
ไม่เร็วนะครับช้านะครับ
อ่าบิดเหยียดยืด บิดเหยียดยืดอย่าลืมคุมการหายใจ บิดเหยียดยืด บิดเหยียดยืดตลอดนะครับอ่าดีพยายามบิดจากลำตัวศอกหาเข่าอ่าใช่คุมการหายใจด้วยมือพยายามไม่ดึงศีรษะนะครับแค่แตะศีรษะแค่แตะศีรษะ
อืม
อ้าวเป็นยังไงบ้างรู้สึกแตกต่างจากสามท่าแรกไหม
เยอะครับ เยอะไหมครับพี่
เหมือนผมสบตาเมย์แล้วบอกเฮ้ยเราชะตากรรมเดียวกันเลยว่ะ
นะครับเพราะงั้นตรงอ่าอันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเราเรามักจะต้องให้กับคนที่เล่นมาแล้วพอสมควรนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าเราดูมันมีการทำงานร่วมกันแล้วทั้งบนทั้งล่างทั้งด้านข้างซึ่งถามว่าตรงนี้มันก็จะได้ฝึกอีกระบบนะใช่ไหมมีเรื่องของการรักษา
อืม
balance การทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อที่หลากหลายขึ้น
ครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นกล้ามท้องเนี่ยเราบอกท่าคุณผู้ชมเยอะๆ
อืม
เพื่อให้คุณผู้ชมไปเลือกใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าสามารถทำทั้งหมดทีเดียว
โอ้มาไล่เรียงไม่ใช่
สี่ท่าเลย
ครับ
เจ็บมากเลยนะครับแล้วคุณยังไม่อยากทำอีก
บางทีเราอาจจะเลือกแค่ท่าแรกท่าเดียวนะครับคุณเล่น่ให้คุณคุ้นเคยคุณมีความรู้สึกว่าเออเราพร้อมแล้วเราค่อยๆเพิ่มขยับเพิ่มมา
ใช ทีนี้ผมถามแทนคนดูรวมทั้งรวมทั้งผมเองด้วยนะครับ
อ่า
บางทีผมคิดว่าการที่จะมี six pack สวยๆ
อืม
คือเราต้องทำซิทอัพ ที่เราตอนนี้เข้าใจใหม่แล้วว่าต้องทำท่าคลันช์
อืม
อย่างเดียวใช่หรือไม่ครับ
ถ้าเราดูตามลักษณะของกล้ามเนื้อนะมันยาวจากต่ำกว่าอกลงไปจนถึงในช่วงของเชิงกรานใช่ไหมครับเพราะงั้นเวลาที่ถ้าเราทำคั้นอย่างเดียวถ้าหน้าที่ของคั้นจริงๆอ่ะมันมันก็ได้ทั้งหมดทุกส่วนแต่ถ้าเราต้องการให้รายละเอียดมันเฉพาะเจาะจงมันอาจจะต้องผสมหลายๆท่ามันเหมือนกับมันเหมือนเราเราเล่นเวทท่าอื่นเลยใช่ใช่
อ๋อ เริ่มแต่งแล้วเริ่มแต่งแล้วแสดงว่าท่าอื่นก็สามารถช่วยให้มีกล้ามท้องได้โดยการ ได้เพิ่มตำแหน่งที่คลันช์ไม่ได้ให้อ่าฮะ
ที่ อืม ท่าต่อไปเนี่ยอันนี้อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นลักษณะของ plank จากนอนหงายให้เป็นนอนคว่ำมั่งนะครับ
เป็น planking
อ่า planking นะครับเวลาที่ทำอ่าอันแรกตำแหน่งแรกก็คือพยายามให้ไหล่กับศอกให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับตัวนี้มันมันจะเริ่มต้องใช้แกนลำตัวมากขึ้นแล้วงั้นบางคนจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหเขาลงน้ำหนักเอ้ยส่วนแขนเขารับไม่ไหวก็อาจจะเป็นการคว่ำมือนะครับลงกับพื้นเพื่อช่วยในเรื่องของการรับแรงให้มากขึ้นนะครับ
ครับ ในการเริ่มต้นนะครับถ้าไม่ไหวก็คว่ำมือแบบนี้นะครับ
นะครับ ใช่แล้ว
แล้วค้างแบบนี้คือหลังต้อง
อ่า หลังต้องเหยียดยืดตรงนะครับเป็นท่อนไม้ไปเลย
ตรงเลยนะครับ อย่างนี้ก้นโด่งอย่างนี้ทำไงครับ
นะครับ อ่า เราก็พยายามให้เขมวหน้าท้องหลังให้ตรงเขมวหน้าท้องหลังให้ตรงนะครับส่วนของตัวไหล่เนี่ยหลายคนบางทีเราทำเราเรายังไม่ได้เหยียดไหล่สุดงั้น ประเด็นคือพยายามให้เหมือนกับเราเราดันแล้วเหยียดไหล่ให้สุดให้ยืดให้สุดพอเราเหยียดส่วนพวกนี้ให้มากเนี่ยส่วนของหน้าท้อง
เขาจะใช้กล้ามเนื้อน้อยมาก
นะอ่าใช่ส่วน
มุมจะไปตกอยู่ที่กล้ามท้อง
อ่าไปอยู่ที่หน้าท้องส่วนพวกนี้ก็จะลดลดเรื่องของการออกแรงหรือการรับแรงนะครับ
ครับ
พอเราเหยียดยืดขึ้นมันเหมือนกับเราเหยียดเนี้ยไปปุ๊บตัวหน้าท้องมันก็ต้องมีการเขมวออกแรงมากขึ้น
อ๋อ ท่าต่อไปครับ
ท่าต่อไปอ่ายังคงเป็น plank เหมือนเดิมนะครับแต่เราจะเป็น
planking
side plank คราวนี้จะเป็นด้านข้างนะครับของตัว plank นะครับเราเมื่อสักครู่เราอยู่ลักษณะนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้เราเปลี่ยนนะครับให้ศอกนะครับมารับอยู่ด้านข้างนะครับศอกอยู่ใต้ไหล่เหมือนกันนะครับเท้าเหยียดยืดไปนะครับจะวางซ้อนกันหรือจะ
จะได้กล้ามเนื้อส่วนไหนครับ
อาจะเป็นส่วนของไอตัวแกนลำตัวเหมือนกันนะครับไอตัวหน้าท้องแล้วก็จะเน้นในเรื่องของด้านข้างมากขึ้น
oblique ด้วย
ใช่ oblique ด้านข้างมากขึ้นนะครับ
นะครับ oblique นี้นะครับแกนลำตัวกับ oblique นะครับ
นะครับยกเหยียดยืดแขนนะครับยืดตัวให้มากนะครับ
จะทำอย่างนี้กี่ครั้งครับ
อ่าเราทำไอ้ค้างไว้เหมือนเดิมครับสามสิบวิเหมือนเดิมนะครับค้างเหมือนเดิม
สามสิบวิโอเคผมจะเริ่มจับนะครับ
อ้าวอ้าว ยี่ห้ายี่หกอ๋อยังอ่ะ
เอ๊ะในการ อย่างในการที่ใช้ไม่ค่อยเป็นยังไงมันเริ่มสตาร์ทตรงไหน
นี่ผ่านไปยี่สิบแล้วนี่นี่
มันสตาร์ทตรงไหนอันนี้อันนี้
ผมก็ใช้ไม่ค่อยเป็น
อ่าเริ่มอันนี้นะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วจับปุ่มแล้วอ่ะเริ่มนะครับ
อ้าวครบแล้วใช่ไหมครับครบแล้วใช่ไหมครับ
อ่าเริ่ม
มาเดี๋ยวน้องเขาต้องให้น้องทำเดี๋ยวน้องเขาไม่รู้ว่าทำไง
อ๋อโอเคครับพี่ต้นแม่
แม่ เอาว่า
แม่
แล้วลงด้านข้างก่อนนะครับศอกอยู่ใต้ไหล่เหมือนเดิมนะครับ ไหล่ลำตัวสะโพกขาให้เป็นเส้นตรงเหยียดยืด
สอ เริ่มนะครับสามสิบวินาทีนะครับมีโทรศัพท์เข้ามาหรือเปล่ามันตัวสั่น
เอ๊ะหรือแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
หนักครับ
ๆสิบวินาที
แผ่นดินไหวเว้ย
หนักไหม
มากครับ
เอ๊ะผมไม่รู้ตัวว่าแผ่นดินไหวเหรอเนี่ย
เออแผ่นดินไหวนะเนี่ยแผ่นดินไหว
ทำไมผมไม่รู้สึกสะเทือนเลยอ่ะ
เหยียดยืดได้สุดตัวเหยียดยืดแขนเหยียดยืด ยกสะโพกค้างนิดนึง
สามสิบวิผ่าน
อ้าว
เป็นไงบ้าง ท่านี้
เหงื่อซึมนะครับ
เหงื่อซึม
ตรงข้างๆมันจะแบบเหมือนมันเก่งขึ้นครับ
อ่าได้ตอบโจทย์นะ oblique ได้นะ
อีกท่าหนึ่งที่ที่อยากฝากไว้จริงๆแล้วถามว่าทุกครั้งนะครับอย่างอย่างเวลาปกติบ๊วยเวลานึกถึงเรื่องของการออกกำลังกายเล่นหน้าท้องใช่ไหมบ๊วยก็นึกถึงว่าเอ้ยเราต้องมาเล่นที่บ้านออกกำลังกายในห้องยิมแต่จริงๆแล้วนะครับอย่างที่บอกว่ามันมีตัวข้างในที่เราจะช่วยได้เราสามารถที่จะทำได้ทุกเวลาอย่างเช่นเรานั่งทำงานเราขับรถรถติดอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเขมว ใช้ลักษณะของการเขมวมันจะช่วยได้ในเรื่องของการทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงขึ้น
แค่แบบแค่นี้ไงพี่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า อ่าลองเขมวเข้าไปบ๊วยเขมวเข้าไปนะครับให้ลองค้างไว้อ่าค้างไว้ประมาณสักสิบห้าวิ
โอ้มันจะอยู่ อยู่ข้างใน มันจะเหมือนอยู่ข้างใน
เขมว ใช่จะดึงเข้าไป
ผมเคยเป็นแต่ก่อนเนี้ยผมเป็นอยู่บนรถติดผมก็
อือฮึ ใช้ครับดึงเขมวอ่า
แล้วก็เก่ง
เราอาจจะเป็นหายใจปกติแต่พยายามเขมว สิบถึงสิบห้าวิ นะเขมวเข้าไปเลยเขมวดึงเขมวเข้าไปเขมวเขมว โอเค ค้างไว้นิดนึงสิบถึงสิบห้าวิ สี่ สาม สอง โอเค
สุดยอด
เพราะงั้นถามว่าถ้าเราเราบอกว่าไอ้ตัวหน้าท้องเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเราสามารถเล่นได้ตลอดนะครับไม่ไม่จำเป็นว่าโอ้โหเฮ้ยฉันเล่นหน้าท้องวันนี้เดี๋ยวฉันต้องไปเข้าห้อง
ไม่มีเวลาไปฟิตเนสทำไงดี
อ่าใช่จริงๆนั่งทำงานปุ๊บพอนึกออกอ้าวช่วงพักสายตาคุณก็เล่นได้บริหารได้หรือว่าแม้กระทั่งว่าในท่าทางปกติของคุณอ่ะคุณก็พยายามเออเออดึงเขมว
โหชอบอ่ะชอบอ่ะ
นะดึงเขมวใช่มันได้มันได้ตัวหน้าท้องอยู่แล้ววันหนึ่งอย่างน้อยถ้าเกิดเป็นลักษณะของการเขมวอย่างน้อยนะครับถ้าคนใหม่ๆอ่ะคือให้ได้ สามถึงสี่ เที่ยวต่อวัน
อยากลองดูไหม
อ้าว
อยากครับ
มาสิมามาทำด้วยกันมา
นะครับเดี๋ยวพี่บ๊วยก็จะทำหนึ่งนาทีนะ ซึ่งอ่าสิบถึงสิบห้าวิอ่ะลองดูพยายามเขมวเข้าไปเลยให้จมดึงหน้าท้องเข้าไปหากระดูกสันหลังเลยดึงเข้าไปดึงเข้าไปอีกดึงเข้าไปอีกอ่าเริ่มจับเวลานะเริ่ม เขมวอีกเขมว เขมวเขมวมากๆเขมวมากๆใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว
คุณครับไม่ใช่ทุเรียน
เขมวมากเขมวมาก
คุณครับกำทองไม่ใช่ทุเรียน
ห้า สี่ สาม สอง โอเค
โอ้ยมันน่ะ
อ่า
ไอ้อย่างนี้จริงๆกล้ามเนื้อที่มันอยู่ด้านในมันจะได้อะไรพี่
ในเรื่องของไอ้พวกนี้คือมันต้องทำงานในเรื่องของการเขมวหน้าท้องเพราะงั้นถ้ามันมีการเขมวหรืออะไรเงี้ยมันจะมีการทำงานที่มากขึ้นมันมีการหดตัวของกล้ามเนื้อมากขึ้นมันก็เหมือนเราเราซิทอัพเราคุมด้วยการเป่าหายใจออกใช่ไหม
อ่าฮะ แสดงว่าเราจะได้กล้ามเนื้อที่มันโผล่มาด้วยคือ
ใช่ใช่ไอ้ตัวนอกตัวนอกก็ได้ด้วย
ได้ด้วยอ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าบ๊วยลองสังเกตเวลาที่ตอนที่บ๊วยเขมวใช่ไหมมันก็คือมีการงอมันเหมือนเราเราทำครั้นอยู่
แสดงว่าต่อไปนี้ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นในการ
นั่น ใช่บอกว่าคุณ
ที่จะมีกล้ามท้องเราสามารถมีได้และสามารถออกกำลังกายได้เมื่อไหร่ก็ได้
ฝึกได้ง่ายๆง่ายๆ
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเนาะ
ครับผมแล้วก็รู้สึกว่า
รู้สึกได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นไหมครับ
เยอะเลยครับ
อ่า
พวกเกี่ยวกับเล่นหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อไปจะทำใช่ไหมครับ
ครับผม
เยี่ยมเลยแล้วห้ามอดอาหารนะ
ครับ
การออกกำลังกายที่ผมเป็นแบบนี้ได้นะครับที่ผมมีซิกแพคได้อย่างแรกผมทำสามอย่างประกอบกันคือเรื่องของการออกกำลังกาย ที่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็การกิน กินที่ยอดเยี่ยมคือผมไม่เอาผม burn fat ละ
อืม
ผมไม่เอา bad fat เข้าไปที่เป็นน้ำมันปาล์มที่เป็นของทอดอะไรเงี้ยผมไม่เอาเข้าเพราะว่าของพวกนี้เข้าไปแล้วมันจะอยู่ในร่างกายนาน
ใช่
ผม eat clean
อืม
ก็คือหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อืม
สามารถใช้ในชีวิตประจำวันก็คือไปกินก๋วยเตี๋ยวก็จะกินแห้งไม่ใส่น้ำมันเจียวจะกินเฉพาะของลวกอะไรเงี้ยแล้วก็การพักผ่อนการนอนการพักผ่อนสำคัญด้วย
อ่า ใช่
ร่างกายฮอร์โมนมันจะเริ่มกลับมา
ถูกครับจริงๆแล้วโดยโดยหลักการดูแลสุขภาพนะไม่ใช่แค่พักระหว่างเซตพักระหว่างการเล่นว่าเฮ้ยวันนี้อีกวันหนึ่งเราหยุดพักอะไรต่างๆคือในเรื่องของการพักผ่อนที่เป็นลักษณะของการนอนหลับใช่ไอ้ตัวนั้นถือว่าสำคัญที่สุดบางทีเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราออกกำลังกายทุกวันใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าเราพักผ่อนไม่พอแทนที่ไอ้ตัวระบบร่างกายมันจะเอามาสร้างเพิ่มเติมเรื่องกล้ามเนื้อมันกลายไปต้องไปซ่อมแซมไอ้สิ่งที่เราพักผ่อนไม่พอซึ่งซึ่งมันมันมันอาจจะไม่ใช่ประเด็น
การนอนอืม ขอบคุณน้องเมย์มากครับที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับติดตามสัปดาห์หน้าครับกับรายการ Healthy Friday วันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ